คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับผมที่หน้าเกมมาจองเวภาค 2 นะครับ วันนี้ก็แวะเข้ามาจัดเป็นเกมแรกนะครับ มาลองดูซิว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ มา รอบนี้มาด้วยงบ 200 นะครับ bet แรกจัดไปเลยครับ bet 12 บาทนะครับเรียบร้อยครับผู้ชม กดครั้งเดียวรู้เรื่องนะครับ ลงซะน่ากลัวเลยนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะแตกดีหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่กันที่ ivip9 นะครับ เป็นค่ายมาตรฐานค่ายมั่นคงฝากถอนได้ 24 ชั่วโมงนะครับ ค่ายนี้ผมเล่นตลอดนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ว่าถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับฝากถอนเงินเข้าช้านะครับ ก็สามารถทักหาแอดมินโดยตรงได้นะครับ มาลุยต่อเลยนะครับท่านผู้ชมดูซิว่าทุนน้อยแบบนี้จะรอดหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เวลาที่ผมเข้ามาเล่นก็เป็นเวลา 6:30 นะครับสำหรับใครสนใจที่อยากจะเล่นตามนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ให้แล้วกันนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟรีซ้ำฟรีหรือเปล่า มาหน่อยเพื่อน ถ้ามานี่บันเทิงเลยนะครับท่านผู้ชม มาเบ้า มาเบ้า โอ้โห ยังมีลุ้นนะครับ ผมว่าไม่น่าจะมานะท่านผู้ชม ถ้ามาให้ก็ดีนะครับ มาปะโอ้โห แม่งไม่เฟี้ยวเลยว่ะ มา ตอนนี้หมุนฟรีเลยที่ 6 รอบสุดท้ายนะครับ แตกพันให้ชื่นใจหน่อยเพื่อน โอเคสวย จังหวะนี้เอาแล้วแก โอเคครับท่านผู้ชม รอบนี้ได้มาที่ 343 บาทนะครับ ยังไปต่อได้อยู่นะครับ ดูสิว่าจะกลับมาคูณ 10 อีกครั้งหรือเปล่านะครับ วันสองวันนี้ก็ไม่ได้มาทำคลิปลงให้ดูนะครับ ก็ติดภารกิจนะครับ วันนี้ผมตั้งใจว่าจะมาจัดให้ท่านผู้ชมได้ดูสัก 2-3 เกมแล้วกันนะครับ ช่วงนี้มีเกมไหนอยากให้ผมเล่นก็สามารถคอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้นะครับ หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีกิจกรรมมาให้เข้าร่วมกันนะครับ มาโอ้โห รอบนี้ได้มาที่ 993 บาทนะครับ ก็ถือว่าไม่แย่นะครับ เดี๋ยวผมขอไปต่ออีกสักหน่อยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ได้กำไรมาประมาณ 900 นะครับท่านผู้ชม ไปต่อไม่รู้ว่าจะลดลงหรือเปล่านะครับ มาต่อเพื่อน โอ้โห ลงแค่2ตัวครับท่านผู้ชม เฮ้ยผมว่าเริ่มกดเองมันเริ่มไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมจะลองใส่ออโต้สักหน่อยละกันนะครับ ตอนนี้ทุนผมก็ลดลงเหลือที่800นะครับ
5条，2条，
มาเดี๋ยวจัดออโต้สัก30รอบแล้วกันนะครับ ดูซิว่าจะมีอะไรดีๆมาให้ลุ้นหรือเปล่านะครับ ขอแตกหนักๆสักตุ้มแล้วกันนะครับ จะได้เลิกไวนะ <laughs> แตกไวเลิกไวครับท่านผู้ชม
5条，5条，2条，
โอเค ต่อเลยเพื่อน คูณ3ไม่ปั๊บเลยนะครับ ไม่ปูริเย่เลยนะ
东园一点红，
红中
5条，
วิสวยว่ะ ต่อครับ มาดิเพื่อน คูณ5ไหลยาวครับผมจังหวะนี้ เอาแล้วไง เอาแล้วไง มาหรือเปล่า scatter ลงครับ เรียบร้อย จัดไปครับท่านผู้ชมอย่างชอบเลยนะครับ combo ไหลดีแบบนี้นะครับ มาลุ้นเข้าฟรีเกมกันต่อนะครับ โอ้โห รอบนี้ได้มาที่ 1,500 นะครับ มาได้ลุ้นเข้าฟรีรอบที่2นะครับ bet 12 บาทเหมือนเดิมนะท่านผู้ชม
东园一点红，5条，
วิโอ้โห เอาหน่อยเพื่อน เกินไปหรือเปล่า พลาดไปหลายรอบมากนะครับท่านผู้ชม รอบนี้ผมว่าดูทรงเหมือนจะเกลือๆนะครับ มารอบสุดท้าย เฟี้ยววะ ไม่เฟี้ยวนะครับ ได้มาแค่24 บาทนะครับ มา เดี๋ยวเอา auto ให้หมดแล้วกันนะครับท่านผู้ชม หมด auto นี้ก็ น่าจะเลิกนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ได้กำไรมาประมาณ 2,000 นะครับ
东园一点红，
โอ้โห เดี๋ยวนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอลอง bet 20 แล้วกันนะครับ ตอนนี้มีเศษประมาณ100 กว่าบาทนะครับ ถ้าเศษไปต่อไม่ได้ก็เลิกนะครับ
东园一点红。
มา65 บาทสุดท้ายครับผม ต่อยอดได้หรือเปล่า
2倍
โอเคครับผู้ชมเอาเป็นว่าเลิกเลยแล้วกันนะครับ ผมเอาทุนเข้ามา200นะครับ ตอนนี้ได้กำไรมาประมาณ
可以看到你的牌喽。
1,800นะครับ ใครชอบเกมนี้คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ